ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องหลอนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และขณะนี้ก็ถึงเวลาที่น่าสะพรึงกลัว กับเรื่องสยอง เรื่องหลอนๆ และเรื่องเขย่าขวัญ ขอเชิญทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัว ได้ณบัดนี้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า หอผีเฮี้ยน จากกระทู้พันทิปคือเราอยู่หอนี้ หกถึงเจ็ด เดือนแล้ว ไม่ได้อยู่ในซอยรังสิตภิรมย์นะ เราอยู่หอนี้ชั้นหก จะเจอเหตุการณ์แปลกๆในลิฟต์หลายรอบมาก ลิฟต์ที่หอเราตอนกลางวันไม่น่ากลัวและไม่เจออะไร เพราะมันมีกระจกรับแสงแดด แต่พอมืดๆก็จะน่ากลัวหน่อยเพราะมันมองเห็นข้างนอก แล้วสะท้อนเงาตัวเองในลิฟต์ด้วย เรื่องของเรื่องคือ ในตอนโพล้เพล้ไปถึงตอนฟ้ามืดนั้นถ้าเราอยู่ในลิฟต์คนเดียวแล้วเกิดไม่ได้เอาโทรศัพท์หรือใส่พระไปเราก็จะเจอ และจะเจอแค่ที่ที่เดียวคือชั้นสี่เท่านั้น และเราเจอทุกเดือนเลยค่ะ ทีแรกเราไม่ได้คิดอะไรมากนะ แต่ทว่าพักหลังๆมันเริ่มชัดเจนขึ้น ครั้งแรกที่เจอคือ ขณะนั้นเป็นวันที่เราได้ย้ายเข้ามาหอนี้ใหม่ๆ ขณะนั้นเราอยู่ในลิฟต์ แต่ทว่าลิฟต์มันดันมาค้างที่ชั้นสี่เอาเสียงั้น เพลานั้นเราติดอยู่ในลิฟต์แค่คนเดียว อยู่ในนั้นประมาณ สองถึงสาม นาทีน่าจะได้ โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาติดกระเป๋ามาด้วย ไฟในลิฟต์ก็ดับ ข้างนอกคงดับด้วยแล้วกระมัง เราคิดในใจอยู่ณเพลานั้น แต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะช่วงนั้นหน้าฝน บวกกับเรามีเซน ถ้าไปสถานที่ใหม่ๆ ก็จะเห็นวิญญาณอยู่ประจำ ก็เลยทำให้เราเฉยๆไปเสีย ปกติเราไม่ค่อยจะกลัวผีสักเท่าไหร่นะ ก็เลยทำให้เราไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องผีๆณเพลานั้น สักพักหนึ่งไฟก็ติด เราก็พยายามกดเปิดมันก็ไม่ติด เลยกดไปชั้นอื่นๆ ก็ไม่ติด คือไฟไม่ขึ้น เหมือนว่าปุ่มมันพังอะไรอย่างนั้น ต่อมาเราก็กดกดไล่ไป แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ติดสักปุ่ม ทันใดนั้นเราก็เลยกดไปที่ปุ่มเป็นรูปกริ่ง มันเหมือนกดไปงั้นๆ เสียงอะไรก็ไม่มีบอก ขณะนั้นเราเลยกดไป แล้วก็พูดพูดไปว่า ลิฟต์ค้างก็ไม่มีอะไรตอบรับ ต่อมาเราขยับไปส่องตรงที่กระจกมองวิว พยายามทำมือ เพื่อที่จะให้คนอื่นมองเห็นเราในขณะนั้น แต่ทันใดนั้นลิฟต์มันก็ได้เลื่อนลงไปเอง มันเลื่อนลงไปชั้นสอง แล้วเราก็ลองกดเปิดดู มันก็เปิดได้ปกติ เห็นเช่นนั้นแล้ว เราก็รีบออกมา แล้วก็ใช้บันไดแทน ถึงตอนนั้นเราก็คิดนิดๆว่า เอ๊ะหรือลิฟต์มันมีปัญหาขัดข้อง แค่ชั้นสี่ชั้นเดียวแล้วกระมัง หรือว่ามีผี ขณะนั้นเราก็แหใจอยู่นะ พอไม่ได้เอาโทรศัพท์ หรือเอาพระติดตัวไปด้วย ก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ตลอด มาถึงจุดพีค วันนั้นเราทำงานยันเช้า แล้วไปเรียนต่อเลย กลับมาเย็นๆ เพื่อนบอกเห็นมีแมวดำตัวหนึ่งมันมาคลอดลูก เห็นอยู่ชั้นสองตรงทางเชื่อมตึก เราชอบแมวมาก ได้ยินมาเช่นนั้นก็เลยรีบเข้าห้อง เพื่อที่จะเอาของไปเก็บ แล้วก็หยิบเป๋าตังติดตัวมาด้วย แล้วเราก็รีบเข้าลิฟต์ไป เพื่อที่จะไปดูแมวที่ชั้นสอง บอกตรงๆขณะนั้นเรารีบมาก เอาแล้วไง มันเปิดตรงชั้นสี่อีกแล้ว แต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เฉยๆ แล้วรีบออกมาใช้บันไดแทน ต่อมาก็เจอแมว เห็นว่าลูกๆมันก็เริ่มโตแล้ว พอเดินต่อแต่ได้แล้ว อายุคงจะประมาณเจ็ดวันน่าจะได้ แล้วเห็นมีจานข้าว คงจะมีคนเอามาให้มันสินะ แต่ทว่าเราเห็นแค่จานเปล่าๆ แมวมันคงกินจนหมดไปแล้ว เห็นเช่นนั้นเราก็รีบลงไปซื้อปลากรอบ จากร้านชำที่ชั้นหนึ่งมาให้มันกิน ขณะนั้นเรารู้สึกเหมือนกับว่า เราไม่ค่อยจะมีสติเท่าไหร่ คือง่วงๆเพลียๆยังไงยังไงบอกไม่ถูก พอขึ้นมาเรากดชั้นสอง แต่ดันเลยไปเปิดชั้นสี่อีก เราก็มึนๆงงๆอยู่ณขณะนั้น ก็เดินออกมา เดินไปเรื่อยๆ เดินไปที่ห้องตัวเองอยู่ ในช่วงขณะที่เราเดินอยู่นั้น แวบหนึ่งเรื่องแมวก็เข้ามาในสมอง แฮะเราลืมเลยว่า เราจะให้อาหารแมวนี้ว่า แต่ทว่าพอไปถึง อ้าว นี่มันชั้นสี่นี้ว่า ขณะนั้นฟ้าคลึมคลึมฝนก็ตกพรำๆ ในเพลานั้นเรารู้สึกสังหรณ์แปลกๆ แต่ก็ไม่ได้นึกกลัวอะไร เรารีบเดินไปที่บันได ที่อยู่ตรงข้ามลิฟต์นั่นแหละ จะไม่เข้าลิฟต์แล้วแต่ดันเดินขึ้น ขอย้ำว่าตอนนั้นสติจะหลุดแล้ว ก็เพราะว่าเราไม่ได้นอนมาเกือบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว เราก็เดินขึ้นถึงชั้นตัวเอง เราก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า จะเอาปลากรอบไปให้แมว ทีนี้เลยไม่เดินบันไดแล้ว ขี้เกียจเดิน เรากดลิฟต์จากชั้นหกไปชั้นสอง พอถึงชั้นสอง แมวดันมาหายเอาเสียงั้น เหลือแต่จานเปล่าๆ เราเลยหันหลังกลับเข้าลิฟต์ กลับห้องไปที่ชั้นหก ขณะนั้นประมาณห้าโมงเย็นน่าจะได้ ฝนก็เริ่มตกแรงนิดๆ แต่ทันใดนั้นเองลิฟต์มันก็เปิดชั้นสี่ ภาพที่เห็นก็คือ แมว แมวมันมาทั้งครอบครัวเลย แต่ทว่ามันมาอยู่ตรงชั้นสี่ได้ยังไง เราคิดในใจอยู่ณขณะนั้น ในขณะที่เราคิดอยู่นั้น ขนก็ลุกแปลกๆ คือเราแค่ขึ้นขึ้นลงลงชั้นสองถึงชั้นหกแป๊บเดียว ตอนซื้อปลามาลิฟต์มันยังเลยมาเปิดชั้นสี่อยู่เลย แต่ทว่าตอนนั้นไม่มีแมวอยู่นะ มันมาได้ไงทั้งครอบครัว แม่มันนอนหันตัวไปทางลูก แต่หันหน้ามามองนิ่งๆทางลิฟต์ ส่วนลูกมันก็เดินต่อแต่แต่อยู่ เราก็เอาว่า ซื้อปลากรอบมาแล้ว ก็เดินออกมาเอาไปให้มัน แม่มันไม่ห่วงลูกเลย ทีแรกเรากลัวมันกัด มันก็มองมองอย่างเดียว ลูกมันก็มาเล่นๆกับเรา เราก็ถ่ายรูปๆส่งให้เพื่อนเผื่อใครอยากเก็บไปเลี้ยง พูดลอยๆไปว่า น่าเอามาเลี้ยงสักตัว แล้วก็จะขึ้นห้อง เข้าลิฟต์กดชั้นหก แต่ลิฟต์มันไม่ปิด กดปิดรัวๆก็ไม่ปิด สังหรณ์แปลกมาก ทั้งมึนทั้งง่วง เลยเดินขึ้นบันไดเอา ถึงห้องก็ปิดม่านนอนเลย ม่านทึบมาก บวกกับฟ้าครึ้มๆ ปิดม่านแล้วมืดสนิททั้งห้อง เราเปิดแอร์ช่ำๆ หลับไปแป๊บเดียวกำลังฟินเลย แต่ทันใดนั้นเองเสียงหนึ่งก็แว่วเข้ามากระทบกับโสตประสาทของเราณเวลานั้น เป็นเสียงของคนไขกุญแจบิดลูกประตู ขณะนั้นเราคิดในใจอยู่ว่า น่าจะเป็นแฟนเราแล้วกระมัง แต่ทว่าพอเราจะลืมตา มันลืมไม่ขึ้นเอาเสียงั้น มันลืมได้แค่นิดๆหน่อยๆแบบรีๆ ขณะนั้นเรารู้เลยว่า ผีอำแน่ๆ ก็เพราะเราเคยเจอมาก่อน ขณะนั้นเราก็มองไปทั้งที่ตารีๆ แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีเงาตะคุ่มตะคุ่ม เห็นเป็นเงาดำๆอยู่ปลายเตียง เหมือนมันกำลังคลานมาหาเราอยู่ณขณะนั้น เวลานั้นเราเห็นหลังกับหัวของมัน ที่โผล่พ้นปลายเตียงมา เราก็มองแบบสงสัย แล้วก็คิดในใจว่า เราอาจจะฝันไปกระมัง ขณะนั้นเรามึนๆงงๆกับภาพตรงหน้า บอกไม่ถูกว่า เราเจอผีหรือเป็นเพียงความฝัน แต่ถึงกระนั้นเราก็ยังมองมันอยู่อย่างไม่ลดละสายตา ก่อนหน้านี้เราเคยเจอผีอำ แล้วเราก็มองเห็นเป็นผีตัวขาวจางๆ เหมือนกับว่ามีควันมาปกคลุมตัวของมัน แต่รอบนี้เห็นเป็นสีดำ ในเพลานั้นไม่รู้ว่าอะไรดลใจ ให้เรามองมันอยู่นั่นแหละ นึกว่าจะมาหลอกแป๊บๆ แต่ไม่มันโหด เราก็มองมันคลานเหมือนหาอะไรที่พื้นอยู่ เห็นหลังไหวๆไปไปมาๆ สักพักมัน ดีดตัวขึ้นมายืนท่าตั้งรับเหมือนคนเป็นนายประตูฟุตบอล แต่ แต่ทันใดนั้นเองมันได้หันมาทางเราทั้งหน้าและตัวของมัน ได้ทำให้เราตกตะลึงพรึงเพริดปากอ้าตาค้างไปช่วงขณะหนึ่ง ขณะนั้นตกใจสุดขีดทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อนดี ภาพตรงหน้าของเรานั้น เห็นเต็มตาเลยทีนี้ เป็นป้าผู้หญิงหน้าดำปี ตาเหมือนหลุมดำเบลอๆมัวมัวสีดำ ตัวดำราวกับถ่าน ขณะนั้นสมองมันมึนทื่อไปหมด ผีตนนั้นกำลังมองมาที่เราด้วยตาที่แข็งกร้าว เราก็มองมันอยู่เช่นกัน เสื้อที่มันใส่เป็นเสื้อเก่าๆดำๆขาดๆ รูปร่างผอม ผอมติดกระดูกผมหยิกยาว ตัวเหมือนจะเล็กกว่าคนทั่วไป ออกแนวคนแคระ แล้วทันใดนั้นมันก็กระโดดหยงเหยงสองสามครั้ง แล้วก็กระโดดแบบกระโจนสูงๆ มาที่เตียง ฝั่งที่ไม่ได้วางพระไว้ เราก็กลัวแล้วหลับตาปีเลย ไม่อยากเห็นแบบใกล้ๆ แต่ทันใดนั้นมันเข้ามากระชากผมเรา แต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่ยอมให้มันกระชาก เราเลยงอหัวกลับเข้าที่ แต่ทว่ามันก็ยังจะกระชากอยู่อีก มันกระชากอยู่เช่นนั้นซ้ำๆกันหลายครั้ง เราเลยยอมปล่อยให้มันดึงไป แล้วก็มาท่องอิติปิโสอยู่ภายในใจ คือพูดไม่ได้ปากมันไม่ขยับ นึกถึงแม่ก็แล้วแช่งไปก็แล้ว แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ไปอยู่ดี แต่ทันใดนั้นสิ่งหนึ่งก็แวบเข้ามาในสมองของเราณเพลานั้น เสี้ยวหนึ่งของความคิด ที่เราได้นึกถึงพระที่วางอยู่ข้างเตียง เร็วเท่าความคิด เราได้เอ่ยเรียกชื่อพระที่เราได้ใส่อยู่เป็นประจำ บอกให้ท่านมาช่วยเราด้วย ทันใดนั้นหลังจากที่เรากล่าวจบ เราก็หลุดมาทันที หลุดปุ๊บเราก็ไม่กล้าที่จะนอนต่อ แต่ถึงกระนั้นมันเหมือนมีอะไรสักอย่าง จะทำให้ตาปิดให้ได้มันจะหลับอยู่ตลอดเวลา สตาร์ทไปแป๊บหนึ่งตั้งสติแข็งใจ ฝืนตัวลุกมารีบคว้าพระมาใส่ หยิบโทรศัพท์เปิดไฟทุกดวง เปิดเพลง แล้วโทรไปเล่าให้แม่ ให้เพื่อนให้แฟนฟัง ต่อมาหลังจากคืนนั้น เราก็ได้ไปนอนที่ห้องของเพื่อน และนี่ก็เป็นเหตุการณ์หลอนๆ ที่เคยเจอมากับตัว และวันนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ว่าทำไมลิฟต์ถึงได้ไปหยุดอยู่ที่ชั้นสี่ หลายๆ ครั้งติดกัน ไม่รู้ว่าที่เราเจอมานี่ลิฟต์มันเสีย หรือโดนผีที่ลิฟต์เล่นงาน หรือว่าแมวตัวนั้นเป็นผี หรือผีมันร่วมมือกันหลอก หรืออาจจะบังเอิญ บังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ไม่รู้ พอได้กลับมาที่ห้อง มีผมเราหลุดอยู่จริงๆ หนึ่งจุกตรงจุดเกิดเหตุ ต่อมาหลังจากนั้นเราก็ไม่เจอผีตนนั้น และอาการผีอำอีกเลย ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ